สวัสดีครับ <laughs> เคี้ยวหมากอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ก็ไป เอ่อไปทำรีเทนเนอร์ใหม่มานะครับรีเทนเนอร์เก่าแบบหมดสภาพแล้วนะ ก็ เลือกสีไว้สีน้ำเงิน แต่น้ำแต่น้ำเงินใน ในในรูปอะมันเป็นน้ำเงินอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะน้ำเงินมาถึงข้างหน้า คือข้างหน้าเนี่ยนึกว่ามันจะเป็นสีแบบใสๆอะไรเงี้ย เป็นสีอะไรวะ สีลวดนะครับ แต่ว่ามันเป็น อย่างเงี้ยไม่เป็นไร <laughs> แต่มันดูแบบเหมือนเคี้ยวหมากปะ <laughs> ก็ตอนนี้เพิ่งตื่นนะครับ ยังไม่ได้ อะไรกับหน้า อุ้ยมีขี้ตาด้วย ยังไม่ได้อะไรกับตัวเองเลยนะ ก็ มีคนบอกว่าอะไรวะ เราดูคลิปอยู่นะ อันนี้อย่างนี้เรียกว่า เอฟ ซี ป่ะ เอฟ ซี <laughs> เป็น เอฟ ซี แล้วนะ เอฟ ซี นะ ขอมี เอฟ ซี บ้างสักคนก็ยังดีนะครับ <laughs> ก็ โอเค เอ่อ คลิปนี้พูดอะไรอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวให้พรแล้วกัน <laughs> ก็อ่าเป็นอาจารย์อุ่นนะครับ ก็ขอให้ เอ่อวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหม ขอให้เดี๋ยวมีมีมีนิ้วด้วยนะ มีนิ้ว วันนี้วันจันทร์ยกมือพนมมือสาธุยัง <laughs> พนมมือยัง ก็วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็ขอให้เป็นวันที่ เอ่อจากวันนี้ไปถึงวันศุกร์นะครับ ก็เป็นขอให้เป็นสัปดาห์การทำงานที่ราบรื่นนะครับ อ่า แล้วก็ขอให้ มีโชคมีลาภนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ทุกอย่างราบรื่นราบรื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียนนะครับ สาธุ <laughs> โอเค อาจารย์อุ่นไปแล้วครับ <laughs> ก็ have a nice day นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ